วันนี้จะพาไปชม คำสั่งเตือน ครับ กราบสวัสดีครับกับผมจ่าดุอินชมอยฮอยนะครับแห่งช่องโต๊ะเสมียนนะครับ รายการบ้าตำรานะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง คำสั่งเตือน นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ สดับรับชมได้เลยครับ คำสั่งเตือน คำสั่งเตือนเป็นการให้ข้อสังเกตล่วงหน้าแก่หน่วยรอง เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ต้องทำต่อไป จะให้เวลาเตรียมตัว คำสั่งนั้นต้องสั้นแต่สมบูรณ์ดังนี้ ข้อ 1 สถานการณ์ มุ่งรายละเอียดสั้นๆเช่นข้าศึกกำลังตั้งรับ และกองพันของเรากำลังลุกขึ้นไปทางเหนือ หน่วยสมทบและหน่วยแยกของหมวดและหมู่ 2. ภารกิจ ใช้ภารกิจกล่าวซ้ำ ในวงเล็บกิจแถลงใหม่ ข้อ 3 คำแนะนำทั่วไป กอไก่ สายการบังคับบัญชา ในวงเล็บให้ขานชื่อออกมา ขอไข่ชุดปฏิบัติการพิเศษ หรือการจัดกำลังตามภารกิจภายในหมวดหรือหมู่ คอควายเครื่องแบบและยุทโธปกรณ์ตามปกติ ในวงเล็บการเปลี่ยนแปลงจากรปจ.เช่นไม่นำเป้สนามไป นำหรือไม่นำหมวกเหล็กไป งองูอาวุธพิเศษกระสุนหรือยุทโธปกรณ์ ในวงเล็บนอกเหนือจากรปจ.เช่น ทุ่นระเบิด ถุงบรรจุดินระเบิด โยธกา นำกล้องตรวจการในเวลากลางคืน พิจารณาว่านำไปด้วยหรือไม่ จอจานตารางเวลาขั้นต้น คิดจากการวิเคราะห์ภารกิจรวมถึง อย่างน้อยที่สุดคือ 1. เวลาเริ่มเคลื่อนย้าย 2. เวลาและสถานที่ที่รับคำสั่งปฏิบัติการ และใครไปรับคำสั่งบ้าง 3. เวลาเริ่มปฏิบัติที่คาดว่าจะเริ่มได้ 4. เวลาตรวจและสิ่งที่ต้องตรวจในวงเล็บตามรปจ. 5. เวลาซักซ้อมและการปฏิบัติที่ต้องซักซ้อมเช่นการปฏิบัติหน้าที่หมาย ชุดสร้างสะพาน ค้นหาเชลยศึก และการปฏิบัติอื่นๆถ้ามีเวลาชอชิง คำแนะนำเพิ่มเติมที่ต้องการหรือตามรปจ.
ข้อ 4 คำแนะนำพิเศษ กอไก่ สำหรับผบ.หน่วยรอง 1. รองผู้บังคับหมวด 2. ผู้บังคับหมู่ 3. พลวิทยุ 4. นายสิบพยาบาล 5. ผู้ตรวจการหน้า 6. ส่วนสมทบ ขอไข่ ผู้ที่จะช่วยในการเตรียมการเรื่องคำสั่งยุทธการในวงเล็บตามรปจ.ขอควายอื่นๆที่ต้องการหรือตามรปจ.ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับ การออกคำสั่งเตือนนะครับ อย่างง่าย นะครับก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าดูจบแล้วก็ขอให้ฝากให้กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำช่องต่อไปนะครับก็ ในวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ